ความหมายเบื้องหลังเรื่องเล่า พระเจ้าอู่ทอง ปราบ นาค ก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยา ภาพ ภาพสลักหินที่ปราสาทบายนในนครธมเชื่อว่าเป็นภาพที่เล่าเรื่องกษัตริย์กับ นาค ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ความหมายเบื้องหลังเรื่องเล่าพระเจ้าอู่ทองปราบนาค ก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยา ความเชื่อเรื่องนาคแพร่หลายในอุษาคเนย์เป็นเวลายาวนาน ทุกวันนี้ความเชื่อเรื่องนาคยังดำรงอยู่อย่างแรงกล้า สะท้อนผ่านสภาพสังคมและวัฒนธรรม สื่อบันเทิงซึ่งถูกผลิตโดยอ้างอิงความเชื่อกลุ่มนี้ก็ได้รับความนิยม ความสัมพันธ์ระหว่างนาคกับมนุษย์มีทั้งราบรื่นและรุนแรง ส่วนที่รุนแรงก็มีบันทึกในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาด้วย ความเชื่อเรื่องนาคในอุษาคเนย์มีส่วนคล้ายคลึงกับความเชื่อของส่วนอื่นในโลกที่มีลัทธิบูชางู หลักฐานบนภาชนะดินเผายุคก่อนประวัติศาสตร์ที่จังหวัดกาญจนบุรี ปรากฏมีลวดลายรูปงูเป็นเครื่องบ่งบอกเรื่องความเชื่อเรื่องการนับถืองูมาก่อน อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างนาคกับมนุษย์ก็มีความขัดแย้ง เห็นได้จากศิลปะและนิทานที่ถูกบันทึกเอาไว้ ทั้งนิทานปรัมปราเรื่องพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ในหนังสือพงศาวดารภาคที่ เจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาก็เล่าความขัดแย้งระหว่างนาคกับกษัตริย์อีกรูปแบบหนึ่ง หนังสือ นาคในประวัติศาสตร์อุษาคเนย์ เขียนโดยสุจิตต์วงศ์เทศระบุว่าความขัดแย้งระหว่างนาคกับมนุษย์ที่กรุงศรีอยุธยาก็ถูกเอ่ยถึงในหนังสือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับวันวลิต เนื้อหาส่วนนี้เล่าเรื่องนิทานเกี่ยวกับพระเจ้าอู่ทองที่ต้องจัดการกับนาคก่อนบูรณะเมืองอยุธยา เรื่องราวเล่าว่าขณะที่พระเจ้าอู่ทองทรงทราบว่าเกาะที่จะเป็นที่ตั้งเมืองอยุธยาเป็นสถานที่สวยงาม แต่ไม่มีผู้พำนักอาศัยไม่มีผู้ตั้งเมืองขึ้นพระองค์พบพระฤาษีตนหนึ่งกราบทูลพระองค์ว่าก่อนหน้านี้มีเมืองที่ชื่ออยุธยาตั้งอยู่ แต่ไม่ได้บอกสาเหตุของการเสื่อมโทรมและทักว่าจะไม่มีใครสร้างเมืองบนเกาะนี้ได้อีก ภาพ ภาพโครงภาพ สร้างกรุงศรีอยุธยา เขียนโดยนายอิ่มในสมัยรัชกาลที่ห้า ภาพจากหนังสือ พระราชพงศาวดารเล่มหนึ่งฉบับพิมพ์รศ หนึ่งร้อยยี่สิบ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยกรมศึกษาธิการกระทรวงธรรมการ เหตุผลก็คือมีสถานที่หนึ่งชื่อวูเทเลนเคง ผู้เขียนหนังสือตั้งข้อสังเกตว่า อาจหมายถึงวัดตะแลงแกง ปัจจุบันตั้งอยู่ใจกลางเมืองมีบ่อซึ่งเป็นที่อาศัยของมังกรดุร้ายตัวหนึ่งซึ่งชาวสยามเรียกว่า นาคราช แนกราจิ เมื่อไรก็ตามที่มังกรตัวนี้ถูกรบกวนก็จะพ่นน้ำลายพิษออกมา ซึ่งทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆบริเวณนั้นเกิดโรคระบาดเสียชีวิตลงเพราะกลิ่นเหม็น พระฤาษีเล่าว่าไม่มีทางที่จะแก้ไขได้นอกจากต้องหาฤาษีผู้มีลักษณะเหมือนตัวฤาษีเองทุกประการอีกองค์โยนลงไปให้มังกร ท้าวอู่ทองมีพระบรมราชโองการให้สืบหาฤาษีลักษณะที่ว่าไปทั่วประเทศ สุดท้ายก็ไม่พบท้าวอู่ทองไม่ได้บอกข่าวนี้กับผู้ใด เมื่อเสด็จไปพร้อมกับพระฤาษีไปที่สระที่อยู่ของมังกร พระองค์ทรงเหวี่ยงพระฤาษีลงสระโดยที่พระฤาษีไม่ทันรู้ตัว และถมสระเสียมังกรตัวนั้นก็ไม่ปรากฏตัวอีกแผ่นดินก็พ้นจากโรคระบาดท้าวอู่ทองจึงเริ่มบูรณะเมืองและเรียกเมืองนี้ว่าอยุธยา ภาพ ภาพสลักหินที่ปราสาทบายนในนครธมเชื่อว่าเป็นภาพที่เล่าเรื่องกษัตริย์กับนาคขัดแย้งกันอย่างรุนแรง การวิเคราะห์ของสุจิตต์วงษ์เทศมองว่านิทานระบุไว้ชัดเจนว่าเมื่อนาคพ่นพิษออกมาทำให้เกิดโรคระบาด พอฆ่านาคแล้วโรคระบาดก็หมดไปเรื่องราวที่พระเจ้าอู่ทองต้องฆ่า มังกร นาค ก่อนสร้างเมืองได้นั้นนาคในนิทานคือสัญลักษณ์ของโรคระบาดมากกว่าจะสื่อถึงสัญลักษณ์ของคนพื้นเมืองที่ไม่ยอมอ่อนน้อม ต้องทำลายล้างก่อนจะสร้างเมืองได้ ขณะที่พระเจ้าอู่ทองในนิทานมีแนวโน้มหมายถึงสมเด็จพระรามาธิบดี ที่ทรงสืบเชื้อสายจากราชวงศ์ละโว เมืองลพบุรีผู้เขียนหนังสือระบุว่า เชื้อสายราชวงศ์ละโวย้ายราชธานีจากกรุงละโวหรือลพบุรีมาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาหรืออโยธยานานแล้ว คงร่วมสมัยกับกรุงสุโขทัยจนถึงรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีก็เกิดโรคระบาดซึ่งอาจเป็นกาฬโรคก็ได้ ทำให้มีผู้คนล้มตายมากมายสมเด็จพระรามาธิบดีต้องทรงสถาปนาเมืองใหม่เพื่อล้างอาถรรพ์ที่ถูกโรคระบาดคุกคาม แล้วขนานนามว่าพระนครใหม่ว่ากรุงศรีอยุธยา เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม